สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton เนาะวันนี้ Star จะเอาตัวครีมปิดผมขาวนะคะ 2 ตัว 2 เบอร์นะคะ มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ที่ Star เอามาแนะนำนะคะ ผมนางแบบอยู่ตรงนี้นะคะ ก่อนทำแล้วก็เดี๋ยว Star จะใส่หลังทำไว้ให้ด้วยนะคะ ว่าจะออกเป็นสีแบบไหนนะคะ นางแบบคนนี้เคยมาทำสีกับ Star บ่อยมากๆนะคะ แล้วเขามีผมขาวประมาณ 90% นะคะ แล้วก็ไม่ผ่านการฟอกอะไรนะคะทำผมสีหม่นโดยไม่ต้องฟอกนะคะ เราจะใช้ 2 ตัวนี้นะคะ สีที่ Star ใช้ก็คือมี 3NI นะคะของ My Identity Guide Tank นะคะ แล้วก็มีตัวเบอร์ 9 นะคะ เป็น Shadow Arts นะคะ ตัวนี้เป็นสีออกหม่นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Icy แบบว่าเป็นสีแบบ ปิดค่อนข้างที่จะสนิท แต่เวลาผสมนะ Star ใช้ตัวนี้ 10 กรัม ใช้ตัวด้านบนนะคะ 30 กรัมนะคะ แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนนะคะ ไฮโดรเจนที่ใช้ 20 นะคะ 20 โวลต์แบบนี้นะคะ หรือว่าไฮโดรเจน 6% ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ วิธีผสมนะคะ เดี๋ยว Star ก็จะใส่ไว้ให้ด้วยเนาะ ตรงนี้ ตัวนี้คือใช้ 10 ตัวนี้ใช้ 30 นะคะ เป็น 40 แล้วก็ใช้ตัวนี้อีก 40 นั่นเองนะคะ ก็ 1 ต่อ 1 แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ solution ทั้งหมด 80 ml นะคะ ก็จะใช้โกรกผมที่เป็นโคนผมนะคะ ได้อย่างดีแล้วก็ปิดผมขาวได้อย่างดีนั่นเองนะคะ แล้วก็ในกรณีที่มีผมขาวเยอะๆ 60-90% แบบนี้นะคะ สูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้นั่นเองนะคะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนที่นางแบบทำเสร็จเรียบร้อยสีผมจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสตาร์ใส่ตัวนี้ไป 2 ตัวเนี้ย 40 ตัวเนี้ย 40 แล้วก็สตาร์ก็ใส่โอลาแพลกเบอร์ 1 ไปด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้บำรุงเส้นผมระหว่างที่เราทำสีนั่นเองนะคะ หลังจากที่ล้างสีผมออกเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยแชมพูสระผมสำหรับผมทำสีนะคะสตาร์ก็จะใช้โอลาแพลกเบอร์ 2 นะคะ แล้วก็เวลาเรามาไดร์เป่าผมต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือโอลาแพลกเบอร์ 6 นั่นเองนะคะ เป็น Conditioner Leave In Treatment นะคะ แล้วก็เบอร์ 7 ก็เป็นตัวกันความร้อนนั่นเองนะคะ สามารถใส่ก่อนที่จะเป่าผมแล้วก็เคลือบเขาอีกทีหนึ่งหลังจากที่ สระผมม้วนผมอะไรเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคกับการดูแลผมทุกขั้นตอนนะคะ ระหว่างทำสีไปด้วยแล้วก็หลังทำสีไปด้วยนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิดีโอนี้ถ้าใครอยากได้สูตรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะส่งข้อความไปได้ที่เพจนะคะ วันนี้สตาร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครอยากรู้เทคนิคการทำสีหม่นเพิ่มเติมนะคะ ส่งข้อความมาหาสตาร์ได้หรือว่าฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ ใครอยากดูรายละเอียดอื่นๆ ที่เกี่ยวกับวิธีการผสมหรือว่าเทคนิคอื่นๆ หรือว่าตาม playlist นะคะ ก็ ลิงก์อยู่ในช่องคำอธิบายนะคะ ลิงก์ที่สตาร์แนบไว้ให้ในช่องคำอธิบายสามารถที่จะกดเข้าไปดูในวิดีโอต่างๆได้นะคะ ใครที่อยากได้สีผมหม่นโดยที่ไม่ต้องฟอกผมก็มีรายละเอียดอยู่ในนั้นเช่นเดียวกันสี
สตาร์ก็จะมาบอกว่านะคะ
2 ตัวนี้นะคะ ที่ถ้าหาซื้อที่เมืองไทยไม่ได้นะคะ ตัวนี้ใช้ A3 ของเบอร์ลิน่าแทนได้นะคะ หรือว่าเบอร์ 3 ของฟาเกอร์นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะใช้ 8.1 หรือว่า 9.1 นะคะ 9/1 แบบนี้นะคะของฟาเกอร์นะคะ หรือว่า A21 นะคะของเบอร์ลิน่านะคะ ใช้ตัวนี้ 30 นะคะ 3 ส่วนตัวนี้ 1 ส่วนนะคะ ใช้ตัวนี้ 10 กรัม ตัวนี้ 30 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ผสมกับไฮโดรเจน 20 หรือว่า 30 แบบนี้นะคะ หมายถึงว่า 20 โวลต์ไฮโดรเจน 6% หรือ 9% แบบนี้นะคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาถามนะคะ วันนี้สตาร์ก็ไปแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะทำสีปิดหงอกแล้วก็ได้ผมหม่นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ